ทำอะไรครับ
ปีศาจ
โอเค ข้างในนะลูก ไม่เอาข้างนอกนะ อร่อยไหม นะ
โจมา
นะโทมัส
Ja.
ซอสมะเขือเทศไง
แล้วแล้วกัน
นะอร่อย ไปไหนนะครับ
มีก็อะไรเนี่ย
ไปวิ่งโกก่อนแล้วก็ไปโรงเรียนนะ ยิ้ม อ่ะยิ้มหวานหน่อยค่ะ ยิ้มหวาน เก่งค่ะค่ะเก่งค่ะอ้าว เอามาละเก่งค่ะ มาดิมาดิ กระดึบมาดิ กระดึบกระดึบกระดึบได้แล้ว จะได้จะกระดึบกระดึบเลยเหรออาจจะได้ไปดูไปทำให้น้องดูซิว่ากระดึบกระดึบยังไง เออ หนูคานดีกว่าให้น้องกระดึบก่อนก็ได้
เย้เย้
เออจะได้ทำโอเค เบาๆลูกเบาๆ
เอามี มาของเนี่ย เอาเหนียว
เอาเหนียว
นี่คือ
อ่ะ
ไข่ขาว
ไม่ใช่ข้าวคือข้าวเหนียวใช่ไหม
เรื่องข้าว อืม
Kauwgom.
ไอชวนป้าป่าดูกอไก่ตัวเองก็ไม่ดู
Kapot. Staan. หนู ใบไม้ ปลา ผึ้ง ปลา มา ยอยักษ์ เราเรือไปไป ลิง โอแวน
ไว้นะครูทีรัก วอ
手续
วอแหวน
โอ้ย
<laughs> นี่ทิพย์
Hallo Taco. Hè? Hun taco. Toch? Hun taco ook, hè?
สั่งขี้มูกให้แม่หน่อยสั่งสั่งขี้มูก สั่งดิ ทำเอ๊ะ ทางจมูกก่อนดิ ทางที่จมูกไม่ใช่ที่ปาก อะไรเรียกแม่เราเช็ดอยู่ ป่าเป็นอะไรนะ
ขอคน
ป่าเป็นคอคน
นี่ยอยักษ์
ไม่ใช่ป้าป่าเป็นอะไรนะ
ยอยักษ์
ป้าป่าเป็นยอยักษ์
ยา
ไม่ใช่คอคนเหรอ แล้วจะเล่นเป็นอะไร
ดอเด็ก
เล่นเป็นดอเด็กแล้วน้องอะ
เอดอเด็ก
อะแม่อะ
เอ
แม่เป็นอะไรคะ
ยอยิง
ยอหญิง แล้วทำไมป้าป่าไม่ใช่คอคนเหรอ ป้าป่าเป็นอะไรนะ
ยอยักษ์
ยอยักษ์
ไก่กัน
แล้วยายายเป็นอะไร
อืม มาม่า
ยายเป็นมาม่า ตา
เออตอเลสี
ตาเป็นซอฤาษีเหรอ
ยอ
แล้วโอมาคุณย่าโอมาเป็นอะไร
อืมเฮ้ย
หืม
เฮ้ย
หอหีบ
อืม นอนเนนดอเด็กดอเท้าดอทุกดอจาน จอชุง
ทอทง
นอนหนู พอปลาไหม ปอปลา ปอพึ่ง
เนี่ย
ฟอปลาดอปอปลา
พอพาน
อืมคุณอา
อยู่ไหนพอฟัน
มาม่า
อ่ะ
เออปอสปาอืมฟนา
ฟัน
ยอยักษ์
ยอยักษ์
ลอเรือ
รอเรือ
ลอลี
ลอลิง
วอแหวนโซโซลาโซโลสี โซเสือพอหีบโลจลา โออา ฮัลโหล
ลูกตาอะไรนะ
ตาตา
ตาโต ทำอะไรนั่งเก้าอี้น้องแล้วอ่านหนังสือเหรอ อ่านอะไรอ่ะ
อันก็ไก่
อ่านกอไก่ น้องจะไปไหนคะ มาข้างหน้าค่ะ อย่า อย่าเก่งมากค่ะ ไปไหนคะ เก่งค่ะลูกอ้าวเหนื่อยแล้วเหรอ เหนื่อยแล้วเหรอคะ มีแล้วนะ มาทางนี้ค่ะ มาทางนี้ค่ะ เอาเหนื่อย เอาจูบพื้น เอานอน นอนพักเหรอคะ มีแล้วนะเดี๋ยวเจ็บลูก มีแล้วนะ เดี๋ยวเจ็บ มีแล้วนะคะ
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ยังไงก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ